แทบไม่ต้องเล่าอ่ะเรื่องเรื่องไทม์ไลน์ของจำนำข้าวเนี่ยทุกคนรู้กันหมด นะคะ ทีนี้ทนายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาก็เลยจะเอานำเอาหลักฐานระบายข้าวยุคลุงตู่จนถึงยุคเศรษฐา ซึ่งมีมูลค่าแสนล้านยื่นศาลปกครองตั้งคดีใหม่ หักล้างค่าเสียหายเชื่อว่ายิ่งลักษณ์อาจไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียว ทนายนรวิทย์ล่าแหล่งเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นทนายความส่วนตัวของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยหรือนายกปูเนี่ยนะคะ ก็พูดหลังจากที่มีคำพิพากษากันมาแล้ว นะคะ ว่ากรณีที่ จะต้องชดใช้เงินจำนวนนะคะหมื่นกว่าล้านบาทให้แก่กระทรวงการคลัง ภายในกี่วันเนี่ยทนายก็หาช่อง นะคะ ทนายนรวิทย์บอกว่าอย่างนี้ค่ะ บอกว่าจะยื่นเรื่องขอให้ศาลตั้งคดีใหม่เพื่อให้พิจารณาหลักฐานเกี่ยวกับการ มีรายได้จากการระบายข้าวของโครงการรับจำนำข้าวตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปีห้าเจ็ดจนถึงรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินที่มีภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์รวมเป็นเงินเกือบสองแสนล้านบาทค่ะ มาขอให้ศาลพิจารณาเรื่องการหักลบกลบหนี้ โดยเชื่อว่า อาจทำให้ยิ่งลักษณ์ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชย นะฮะแม้แต่บาทเดียวแต่หากศาลไม่รับพิจารณาก็ต้องยืนตามคำพิพากษาของศาลปกครองที่วินิจฉัยให้ยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เป็นเงินจำนวนนะฮะหนึ่งหมื่นยี่สิบแปดล้านบาท แล้วบอกแล้วยังมีการพูดอีกนะคะบอกว่า บางรัฐ ขายข้าวดีไปจัดเกรดเป็นข้าวเน่าขายในราคาถูกไม่มีใครว่าอะไร นะฮะนอกจากนี้ทนายนรวิทย์ยังบอกอีกนะคะบอกว่าการที่ภูมิธรรมเนี่ยนะคะ ขายข้าวในโครงการจำนำข้าวโกดังสุดท้ายไม่ใช่การปูทางเพื่อช่วยให้ยิ่งลักษณ์ไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายค่ะ แต่เนื่องจากเป็นนโยบายของรัฐบาลหากมีของ คงเหลือก็ต้องขาย และก็มีการขายมาตั้งแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์แล้วจนถึงของเศรษฐา พร้อมกับย้ำว่าการขายปกติของส่วนราชการแต่บางรัฐบาลนำข้าวดีไปจัดเกรด ทำเป็นข้าวเน่าขายกิโลกรัมละ สามถึงห้า บาท แต่ภูมิธรรมเอามาขายได้ราคากิโลกรัมละสิบแปดบาทอันนี้ไม่มีใครพูดถึงบ้างเหรอคะ นะคะ ดังนั้นคดีนี้ก็ไม่เกี่ยวกับกระแสข่าวที่จะเดินทางกลับประเทศไทยหรือไม่ เพราะคดีแพ่งก็ไม่เกี่ยวกัน ยิ่งลักษณ์น่าจะเดินทางกลับได้ขณะที่ยังไม่ได้พูดคุยหรืออะไรนะคะอันนี้เป็นนิทนายเป็นคนพูดนะคะ แต่ว่าพวกสลิ่มหรือพวกที่กำลังสมน้ำหน้ากันอยู่วันนี้ก็บอกว่ายิ่งลักษณ์มึงหมดทางกลับบ้านแล้วแหละ ซึ่งฉันบอกว่าเรื่องที่จะจะกลับบ้านเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คดีแต่เพียงอย่างเดียวนะคะมันมีหลายอย่างค่ะนะหลายหลายซับหลายซ้อนเดี๋ยวคอยดูไป แต่ที่รู้ๆก็คือเมื่อนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรประกาศแล้วค่ะว่าจะสู้ ตามที่กระบวนการทางกฎหมายเอื้อให้สู้ดิฉันเห็นด้วยค่ะ นะคะ ส่วนการอ่านคำพิพากษาศาลปกครองเนี่ย นะศาลก็ได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเขาเข้าไปเก็บภาพด้วย นะคะแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่เขา อนุญาตให้สื่อเนี่ยเข้าไปเก็บภาพข้างในได้ นะคะ คำสั่งนี้นะคะดิฉันบอกว่าเขาชดใช้ค่าเสียหายเฉพาะในส่วนขั้นตอนการระบายข้าว จี ทู จี เนื่องจากเป็นการใช้อำนาจทางปกครองดำเนินการ ซึ่งทางปปช.และสตง.เคยทำหนังสือเตือนว่าอาจมีการทุจริตแต่ยิ่งลักษณ์กลับไม่ดำเนินการใดๆเพื่อระงับยับยั้งจึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ทำให้เจ้าหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ทำให้เกิดความเสียหายนู่นนี่นั่นอ่ะ นี่คือดิฉันอยากจะบอกว่าต่อไปนะคะพวกเราประชาชนเนี่ย เราก็คงจะเคารพกราบไหว้นะคะเฉพาะศาลพระภูมิเท่านั้นแหละค่ะนะคะเพราะอย่างน้อยๆศาลพระภูมิเนี่ย เราก็ยังบนบานศาลกล่าวขอนู่นขอนี่แม้กระทั่งขอหวยก็ยังได้ นะคะ คือถ้าจะมีการมาเอาทุกนโยบาย แล้วบอกว่าคุณไปปล่อยลูกน้องทำทำผิดพลาดเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องรับผิดชอบ นะคะดังนั้นเนี่ยฉันบอกว่าแล้วตึกสตงวันนี้หาคนรับผิดชอบได้ยัง นะคะผู้ว่าสตงเนี่ยนะเชิญมาพูดคุยเนี่ยให้ท่านปลอดประสบบอกว่าไม่ยังไม่มาเลย ก็ไม่มีใครไปสนใจเพราะว่านั่นทั้งความเสียหาย แล้วก็เป็นภาษีประชาชนแล้วมีคนเสียชีวิตด้วย นายกที่ทำความเสียหายมีทั้งช่วงโฮปเวลโรงพักล้างเหมืองทองอัคนาอัคราประกันข้าว นะส่วนในช่วงของตอนที่มีการทำทำรัฐประหารก็มีการจัดซื้อจัดจ้างอะไรเยอะแยะมากมายประเทศชาติและประชาชนไม่เคยได้แตะเลย หรือแม้กระทั่งการเอางบมาสั่งสลายการชุมนุม หกพัน กว่าล้านประเทศชาติได้อะไรเกิดความเสียหายไหมแถมมีประชาชนคนตายทำไมไม่มีใครจัดจัดการหรือสนใจเรื่องนี้ จะบอกเลยนะคะว่าตกลงแล้วนี่คือจะกลายเป็นบรรทัดฐานที่มาจากการเลือกตั้งที่ไม่กล้าผลักดันทำให้นโยบาย และก็รัฐบาลที่เข้ามา จะไม่กล้าที่จะผลักดันนโยบายอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะว่าเสี่ยงจะติดคุก นะ การตัดสินจำนำข้าวนะคะ ดิฉันบอกว่าการจำนำข้าวมันถูกดำเนินคดีกันมาสมัยอะไร สองพี่น้องนี้ก็คือทั้ง ดร.ทักษิณทั้งนายกปูเหมือนกันหมด นะคะ แล้วทั้งหมดที่เกิดจากอะไรคะดิฉันบอกว่ามันเกิดจากกรณีของการที่ประเทศไทยไทยเราเนี่ย มีกระบวนการตรวจสอบหรือมีกระบวนการที่ตัดสินเรื่องของความยุติธรรมและคดีนั้นซับซ้อนกัน เรามีทั้งนะคะศาลสถิตยุติธรรมและเรายังมีองค์กรอิสระต่างๆเข้ามาซึ่งเป็นมือไม้แขนขาให้กับพวกที่มีอำนาจ วันนี้นะคะมันเป็นองค์กรที่ฉันบอกว่า คนที่ทำให้ นะคะ มีทั้งสวหรือองค์กรอิสระต่างๆนั้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นคือพวกนี้ก็คือมันเป็นงูกินหางกันหมดหมดเลยคือเลือกกันเองอะไรกันเองแล้วก็มาดำรงตำแหน่งกันเอง แล้วถามว่าใครจิ้มคนพวกนี้เข้ามาแล้วก็จะไม่ต่างตอบแทนที่จะอำนวย อะไรต่อกันเหรอคะ และดิฉันบอกว่าประเทศนี้ไม่มีอะไรหรอกค่ะที่สั่งไม่ได้ นะคะสั่งได้ทุกอย่างละค่ะ รวมไปถึงขี้มูกด้วย และความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ดิฉันบอกว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ความเสียหายเสียหายเกี่ยวกับจำนวนเงินนะคะที่จะให้ยิ่งลักษณ์ชดใช้เท่านั้น แต่มันคือความเสียหายและความเสียศรัทธาให้แก่กระบวนการหรือระบอบหรือระบบของกฎหมายประเทศไทยเลย มันประเมินค่าไม่ได้จริงๆค่ะความเสียหายตรงนี้และต่อไปดิฉันเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินอะไรออกมาก็ไม่มีใครสนใจนะ นะคะ คือถ้าสมมุตินะคะว่าเรื่องนี้ มีภาคต่อ กระทรวงการคลังเองก็จะต้องคำนวณความเสียหายมาให้คือมันเป็นไปได้ยังไงคะที่จะมีคดีหนึ่งและมีคนผิดอยู่คนเดียวต้องชดใช้อยู่คนเดียวทั้งๆที่จริงๆอันนี้มันทำกันเป็นขบวนการไม่ว่าจะเป็น กระทรวงการคลังนะคะหรือ องค์กรค้าข้าวอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายอ่ะ นะคะมันไม่ยุติธรรมตรงนี้ต่างหาก อันนี้นะคะคือไม่ยุติธรรม นะคะ เพราะนั้นหลังจากที่ มี การพูดออกมาตรงนี้นะคะหลังจากที่มีคำตัดสินออกมาตรงนี้มันก็เลยเกิดคำถามคำถามหนึ่งที่ว่า ถ้าอย่างนั้นนะคะในทุกๆครั้งที่มีการทำผิด แล้วเกิดความเสียหายต่อรัฐไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม มันสมควรจะไปขุดและมาเอาผิดไหมคะ ดิฉันถามแค่นี้แหละค่ะ นะคะ ก็ทักทายนะคะสำหรับ ผู้ที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube นะคะเมื่อสักครู่พันกว่านะคะตอนนี้ ส่วน ในเพจนะคะตอนนี้ร้อยกว่าคนนะคะหายไปไหนหมดไม่รู้ <laughs> นะคะดิฉันกำลังงงกับประเทศนี้ค่ะ คนที่ถูกคนที่ถูกยึดอำนาจเนี่ยเดินขึ้นศาลจนกระทั่งดิฉันบอกว่า ถ้ามันจะพิจารณากันก็ก็คือคงจะต้องขึ้นศาลกันยันตายนั่นแหละค่ะ แต่คนที่ไปยึดอำนาจเขามาวันนี้นะคะกินดีอยู่ดีนอนหลับสบายนะคะแถมยังสุขสบายใช้ชีวิตอยู่บนภาษีประชาชนงงไหมฮะไม่งงเนี่ยกูจะงงมากค่ะ นะคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงกับประเทศที่บอกว่าตัวเองเป็นระบอบประชาธิปไตย นะคะ เสร็จแล้วมาถึงเรื่องของสว สวเนี่ยให้ฉันพูดอย่างนี้ค่ะว่า วันนี้มีคนพูดถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องของสสเรื่องของตัวหนังสือสอเสือ ก็คือจะมีบุคคลสองคนที่มีชื่อย่อเป็นตัวเป็นสอเสือสองตัว เห็นบอกว่าคนหนึ่งเนี่ยเป็นระดับนายพล อีกคนหนึ่งก็เป็นระดับแบบนะฮะไม่เล็กเลยอยู่ในสภานั่นแหละเขาว่า คือข้อกล่าวหาตรงเนี้ยนะคะ ทนายอ่านเองเนี่ยนะก็เป็นคนเอามาเปิดเผย แล้วคนที่ดิฉันบอกว่าเป็นตัวจี๊ดเลยเนี่ยก็คือคุณณัฐพรโตประยูร คนนี้ก็เคยยื่นนะคะที่จะไปยุบพรรคตอนนั้นน่าจะเป็นอนาคตใหม่หรือก้าวไกลจำไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มายื่นเรื่องนี้นะคะ บอกว่า